ทำไมครับ
ผมมาขับรถซูบารุ
ครับ
เล่นเฉยๆนี่ผมเป็นสารวัตรทหารมีอะไรปะ
อ้าว
ไม่เบิ้ลทำไมเมื่อกี้เบิ้ลทำไม
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลครับในข่าวไว Thainews ครับพาไปดูเรื่องนี้กันบ้างครับเรื่องราวบนท้องถนนครับที่มีการกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นนะครับและปรากฏว่าผู้ชายคนที่ขับรถซูบูรุเนี่ยครับและท้ายรถเนี่ยมีผู้โดยสารด้วยนะครับปรากฏว่ามีการไปขับปาดหน้ากันอีท่าไหนไม่รู้ครับกับรถผู้เสียหายที่เขามีการมานำคลิปมาโพสต์นะครับปรากฏว่าชายคนที่ขับรถซูบารุเนี่ยลงมาต่อว่าครับและอ้างว่าตนเองเนี่ยเป็นทหารนะครับทหารอย่ามีปัญหาด้วยประมาณจะข่มขู่นะครับอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นทหาร ถ้าจะมีเรื่องเนี่ยในเช็คในตังในกระเป๋าตังตัวเองหรือยังนะครับชายขับรถซูบารุเนี่ยบอกกับผู้เสียหายนะครับเนี่ยครับมีการกล่าวอ้างในเชิงข่มขู่แบบนี้ครับเพจ Facebook เจ๊มอย V+ ครับเขาเผยแพร่คลิปสารวัตรทหารรายหนึ่งครับนี่ครับโดยเจ้าของคลิปเนี่ยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าเขาระบุโพสต์ข้อความไว้ว่าทหารควรสุภาพด้วย คงไม่มีใครอยากทราบนะครับว่าลุงเนี่ยเป็นอะไรทำงานอะไรแต่เพียงแค่พูดคุยกันด้วยเหตุผลใครผิดใครถูกขอโทษกันให้อภัยกันสังคมก็จะได้น่าอยู่พูดดีๆเพราะๆสมกับที่ลุงเนี่ยอ้างว่าเป็นทหาร อยากมีเรื่องเช็คตังในกระเป๋าก่อน เหตุเนี่ยเกิดย่านประชาอุทิศนะครับโดยเจ้าของคลิปเนี่ยได้ขอโทษนะครับไปยังผู้โดยสารด้านหลังที่อยู่ในรถซูบารุนะครับบอกว่าสงสารพี่เขามากนะครับเราเร่งเครื่องใส่จริงเพราะว่ายอมรับว่าไม่พอใจที่อยู่ๆเนี่ยลุงเนี่ยก็ทิ่มรถออกมา ถ้ารถหลังที่เขาตามมาเนี่ยเรามาทิ่มเขามาทิ่มตูดหนู หรือมีมอไซค์ขับมาเร็วๆแล้วเขาเป็นอะไรขึ้นมาลุงจะรับผิดชอบยังไงนี่ครับผู้เสียหายเขาตั้งคำถามนะครับกับรถซูบารุคันดังกล่าว โดยเจ้าของคลิปเนี่ยยังได้พูดถึงคำพูดของคุณลุงที่ขับรถซูบารุเนี่ยที่มาต่อว่านะครับว่าลุงจะยศใหญ่และแค่ไหนไม่รู้หรอกนะครับ เพราะหนูเป็นแค่ประชาชนธรรมดาลุงจะยศเยอะแยะมากมายขนาดไหนลุงใส่แมสด้วยนะคะโควิดไม่เลือกยศเลือกตำแหน่ง ลุงโชคดีนะที่ลุงเจอคนใจเย็นแต่ถ้าไปเจอคนอีกประเภท ลุงก็คือลุงผิดนี่นะครับเขาบอกว่าลุงโชคดีที่เจอคนใจเย็นแต่ต้นเรื่องเนี่ยจริงๆเนี่ยคุณลุงเป็นคนผิดนะ อย่าหาทำนะลุงเป็นห่วงลุงหาว่าบูลลี่อาชีพลุงในคลิปเนี่ยแทบจะไม่มีเสียงเจ้าของคลิปเลย มีแต่ลุงแหละค่ะบูลลี่อาชีพตัวเอง นี่ครับลองไปชมคลิป บางช่วงบางตอนครับ
ผ
ยังไงครับ
มมาขับรถซูบารุ
ครับ
เล่นเฉยๆนี่ผมเป็นสารวัตรทหารมีอะไรปะ
อ้าว
ไม่เบิ้ลทำไมเมื่อกี้เบิ้ลทำไม
ก็พี่ปาดผมออกมา
ปาดทำไมแล้วก็ปล่อยไปแล้วมันได้ปาดว่าจะเลี้ยวอยู่เพราะรถข้างหน้ามันนั่น พูดดีๆก็ได้
อ้าว
ไม่ต้องไปเบิ้ลก็ชอบพอกห้า เจ้าผมกราบคุณไหมกราบตรงนี้ไหมคุกเข่ากราบไหมงามๆไหม
ไม่ต้องหรอกพี่
ฮะ
ไม่ต้องหรอก
นี่ผมเป็นนายทหารสัญญาบัตร
ครับ
อยู่กรมพระธรรมนูญ
ครับ
หน้าผมขับซูบารุมีปัญหาอะไรป่ะ
ผมไม่มีหรอกแต่พี่ปาดออกมา
มองกระโหลกกะลาใช่ไหม
พี่ปาดออกมา
ผมเป็นนายทหาร
นี่ผมมีกล้องพี่จะดูเปล่า
ก็มีก็มีไปนี่
ก็พี่ปาดออกมา
มีก็มีไปคดีขี้หีหนอแตด นี่อยู่ตอนทน ฐานทหาร
ครับ
คดีขี้หีหนอแตดรู้จักไหม ไม่ได้ค้ายาบ้าเนี่ยฆ่าคนตาย
ช่างเขาพี่
มึงจับกล้องก็จับไป
ช่างเขาช่าง
ก็ได้
ถ่ายไป
ปล่อย
ถ่ายอยู่แล้วพี่
ปล่อยเขา ปล่อยเขาพี่
นี่ก่อนจะมีเรื่องเช็คตังค์ในกระเป๋าก่อน นะผมเป็น
ครับ ครับ
เข้าใจยัง
ครับ
ก่อนมีเรื่องเช็คตังค์ในกระเป๋าก่อน
อ่า
นะเช็คเวลาด้วย
อ่า ครับ
ไปว่านี่ผมมีเวลาว่างครับก็คือเล่นๆ โอเคไหม
โอเค
โอเค
นี่นะครับภายหลังจากที่คลิปนี้เนี่ยเผยแพร่ออกไปนะครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากครับมันก็บอกว่าจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับถ้าต่างฝ่ายเนี่ยต่างพูดคำว่าขอโทษเพราะว่าบนท้องถนนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาที่อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้าง บางคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าเอาให้แน่นะตกลงเนี่ยลุงเป็นสารวัตรทหารหรือเป็นนายทหารสัญญาบัตรกรมพระธรรมนูญถ้าเป็นนายทหารสัญญาบัตรจริงเนี่ย คงไม่มาขับรถซูบารุเล่นๆหรอก นี่ครับแล้วก็มีคนบอกว่า พอเป็นข่าวเนี่ยอาจจะต้องมีกระเช้างามๆไหว้สวยไปขอโทษหรือเปล่านะครับนี่ครับก็บอกว่านี่ครับจริงๆเนี่ยต้นคลิปเจ้าของคลิปที่นำคลิปมาโพสต์เนี่ยก็ใช่ย่อยนะครับเขาบอกว่าเปิดไฟเลี้ยวก็กักไม่ให้รถซูบารุเนี่ยเข้าพอเหตุการณ์นี้จบเนี่ยก็นะครับก็ไปตามเบิ้ลเครื่องใส่เขาอีกนี่ครับก็มีการตั้งข้อสังเกตไปยังคนที่นำคลิปมาเผยแพร่ด้วยนะครับนี่ครับก็เป็นเรื่องราวบนท้องถนนที่ มีชายคนนี้อ้างว่าเป็นทหารนะครับแล้วก็ทำพฤติกรรมที่ต่อว่าเขาแบบนี้เนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบดูนะครับว่าเป็นทหารสังกัดไหนอะไรยังไงเป็นทหารจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นทหารทิพย์ทหารเก๊นะครับก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปครับข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ